ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับพวกเราสองคนนะครับผมและคุณสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน
ครับ
รัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดิน2แปลงอยู่ติดกัน สวยๆนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ด้านหลังด้วย
ครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านนะเป็นบ้านหนองนา
บ้านหนองนาตัวหมู่บ้านจะอยู่ด้านนี้นะครับ
ตำบล ครับผม
ห่างจากหมู่บ้านมาประมาณสัก กิโลครึ่ง
กิโลครึ่ง
ตัวหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านใหญ่นะฮะ
ครับ ตำบลพื้นที่ตำบล
ตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับผม
แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะเป็นแปลงด้านหน้าพวกเรานะครับมี2แปลงอยู่ติดกันนะครับแปลงแรกจะอยู่ติดกับคลองน้ำด้วยนะครับเป็นคลองน้ำสาธารณะนะครับมีถนนขั้นระหว่างคลองน้ำกับแปลงที่ดินของเรา
ครับ
เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ
น จอ
เนื้อที่แปลงละ 3 ไร่ 1 งาน 59 ตารางวา
ครับผม
เดี๋ยวเรามาไล่เรียงทีละแปลงนะครับว่า
มีทั้งหมด 2แปลงนะ
มี 2 แปลงอยู่ติดกันนะครับมีแปลงที่
ครับ ครับ
1 แล้วก็แปลงที่ 2 อยู่ด้านท้ายของแปลงแรกนะครับ
ครับ
แปลงแรกจะอยู่ติดกับถนน2ด้าน
ครับ
ด้านหน้าเป็นถนนบนคันคลองเป็นถนนหินคลุกขนาดกว้าง
ครับ
5 เมตร เนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 59 ตารางวานะครับ มีหน้ากว้างติดถนนบนคันคลองอยู่ที่ 60 เมตรนะครับสำหรับในส่วนของแปลงแรก
ครับ
ด้านหน้าเนี่ยจะมีต้นไม้ขึ้นรกหน่อย
ครับ
ก็ต้องมาเคลียร์ลิงเอา
ถึงจะสวยงาม
อาจจะมองภาพพื้นดินจะดูยากนิดนึง
นี่เลย
ต้องดูภาพมุมสูงประกอบนะครับนี่นะครับจะเป็นในส่วนของแปลงแรก
ครับผม
หน้ากว้างติดถนนบนคันคลองเนี่ยอยู่ที่ 60 เมตร
60 เมตรครับ
ด้านข้างบริเวณนี้นะครับ จะเป็นถนนหินคลุกนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ด้านหน้าจะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับ ถนนด้านข้างนะครับ จะมีความยาวอยู่ที่ 120 เมตรนะครับ ยาวโค้งตามถนนหินคลุกเลยนะครับ
อัน
แปลงของเราจะเป็นที่นา
นี้ในส่วนของแปลงที่1
ในส่วนของแปลงที่ 1 อยู่นะครับ
ครับ
ติดถนน2ด้าน ด้านทิศตะวันออกเนี่ย
ครับ
120 เมตร
ครับ
ฟังให้ดีนะครับ เป็นที่นาอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณสัก 50 เซนติเมตรได้
ครับ
โดยประมาณนะฮะ เป็นนาน้ำฝนนะครับ เป็นนาน้ำฝนสูบน้ำในคลองเข้ามาใช้ได้นะครับ
ครับ
ถนนก็จะเป็นถนนหินคลุกขนาดกว้าง ประมาณ 5 เมตร
ประมาณ5เมตรครับ
รถยนต์ก็ สวนทางกันได้นะครับ มาเคลียร์ลิงพื้นที่บริเวณป่าออกนิดหน่อยนะครับ จะให้ชมแปลงนาของเรานะครับ เป็นนา2แถวนะครับ แปลงที่ 1 และแปลงที่ 2 ถัดไปนะครับ ดินร่วน
ครับ
ดินดี
ดีครับ
ดินไม่เค็มนะฮะ
ไม่เค็มแน่นอน
มาทำการเกษตรได้อย่างดีเลยนะฮะ ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นที่นาลักษณะแบบนี้นะครับ
นี่เลย ครับ
ที่ชาวบ้านเพิ่งมีการเก็บเกี่ยวข้าวไปนะครับ นี่นะครับ ยาวตามถนนนะฮะโค้งตามถนนไปเลยนะฮะ120 เมตรสำหรับในส่วนของแปลงแรก
ครับ
ราคา
บอกเลยดีกว่า
ขายยกแปลง
ขายยกแปลง
3 ไร่ 1 งาน 59 ตารางวา
ครับ
ขายราคาแปลงละ 450,000 บาทแค่นั้นเอง
ครับผม
เฉลี่ยแล้วก็จะตกไร่ละประมาณ 130,000 130,000บาท
ครับทีนี้มันมี2 แปลงสีเรื่องของเรื่อง
มี 2 แปลงเลือกเอาได้เลย
ได้เลือกได้นะ
จะเอาแปลงแรกหรือแปลงหลังได้ทั้งหมด
หรือจะเอาทั้งหมดเลยก็ได้
หรือเอาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับราคาก็มาคุยกับทางเจ้าของได้
ครับ
แปลงนี้ก็ โฉนดพร้อมโอน
ครับ
ไม่ติดภาระนะครับ โอนได้ตลอดเป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะครับ
อย่างนี้คุณภาคินที่ดินของเราเนี่ยอยากจะทราบว่า ความสูงเนี่ยนะจากระดับน้ำทะเลเนี่ยเท่าไหร่เอ่ย
สูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 168 เมตรนะครับนี่นะครับ เป็นที่นา
ครับ
ลักษณะแบบนี้นะฮะไม่ได้ต่ำเลยนะฮะเป็นที่นาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ทำนาข้าวได้ผลผลิตดีนะครับภายในแปลงก็จะมีต้นไม้ต้นเป็นต้นไม้สมัยก่อน
ครับ
ต้นพฤกษ์ ต้น สะเดานะฮะ
ที่นา
เป็นที่นา
นอกจากทำนาได้อย่างเดียวไหมสามารถมาทำอะไรได้บ้างคุณลอง จินตนาการซิว่าที่ดินผืนนี้สามารถที่จะนอกจากทำนาเฉยๆแล้วอะทำอะไรได้บ้าง
แปลงนี้นะครับจะมีเพื่อนบ้าน
ครับ
มาอยู่ด้านหลัง
โอ้
เลี้ยงวัว
ครับ
ทำไร่นาสวนผสมอยู่ด้านหลังมีเพื่อนบ้านสังเกตจากถนน
ครับ ครับ
ถนนจะโล่งเตียน
มีรถวิ่งไง
มีการสัญจรผ่านบริเวณนี้ตลอด
ครับผม ครับ
มาอยู่บริเวณนี้ไม่เงียบเหงานะครับ
อืม
ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาก็จะใช้ถนนบริเวณนี้
ครับ
ผ่านเข้าไปยังแปลงที่ดินของตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นแปลงนี้ดูจากถนนได้นะครับไม่ได้เงียบเหงาอย่างที่คิดนะฮะเป็นถนนหินคลุกที่ทาง
ครับ
อบต.ได้มาทำให้
แสดงว่าอย่างนี้เราก็มาสร้างเป็นบ้านสวนได้ไหม
สร้างบ้านสวนได้ครับด้านหลังมีเพื่อนบ้านนะครับของเราอยู่ด้านหน้านะครับมี2แปลงอยู่ติดกันยาวคดโค้งตามถนนนะครับ
ครับ
สำหรับแนวเขตนะครับจุดสิ้นสุดของแปลงแรกนะครับก็จะมาอยู่บริเวณหลักโฉนดจะมีหลักโฉนดอยู่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหลักโฉนดนะครับ แปลงนี้นะครับเจ้าของที่ดินได้ทำการรังวัด ปักเสาคอนกรีตไว้นะครับทุกจุดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหลักโฉนดนะครับหลักโฉนดที่ดินนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะฮะ แนวเขตนะครับจะมาสิ้นสุดบริเวณแนวคันนานี้นะครับจะเป็นในส่วนของ แปลงที่1นะครับจะมีหลักโฉนดอยู่ เสาคอนกรีตอาจจะล้มลงนะคุณบัตรเห็นไหม นี่นะครับนี่หลักนี่หลักเสาปูนจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ แนวเขตจะอยู่บริเวณเสาคอนกรีตบริเวณนี้นะครับมีหลักโฉนดติดอยู่นะฮะ
อ๋อ อันนี้สิ้นสุดของแปลงที่หนึ่งนะ
อันนี้จะเป็นในส่วนของแปลงที่1จุดสิ้นสุด
หน้ากว้างเท่าไหร่สรุป
หน้ากว้าง120 เมตรนะครับจากจุดที่เรายืนอยู่บริเวณนี้
ตรงนี้ แล้วก็ติดถนนเลียบคันคลอง
ติดถนนเลียบคันคลองไปจนถึงถนนเลียบคันคลองเลยนะฮะ120 เมตรแล้วก็ติดถนนเลียบคันคลองอีก60 เมตรด้วยนะครับแปลงที่ 1 แปลงนี้สวยสวยมากแปลงที่ 2ต่อไปจะเป็นในส่วนของแปลงที่2นะครับก็เป็นที่นาลักษณะเดียวกัน
โอ้โหสวยงามมาก ครับผม อ่ะ ครับ
ยาวคดโค้งตามถนนนะครับ110 เมตรนะครับสำหรับแปลงที่2 เดินไปชมเรื่อยๆนะครับเดินให้ท่านผู้ชมได้เห็น
ครับ
ลักษณะสภาพของที่ดินนะครับ
อย่างนี้คุณบาคิน ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย มันห่างจาก สถานที่สำคัญการคมนาคมการสัญจรเป็นยังไงบ้างคุณลองอธิบายให้ฟังหน่อยดิ
ไฟฟ้าประปา
ไฟฟ้าประปา
อยู่ห่างจากนี้ไปก็ประมาณกิโลครึ่ง
อ้าว
ไฟฟาประปาหมู่บ้านกิโลครึ่ง
กิโลครึ่ง้ ครับ กิโลครึ่ง
ถนนลาดยางในหมู่บ้านเนี่ย
อ่ะ ครับ
ก็ประมาณสัก2กิโล
ครับผม
แล้วก็ วัดขนาดใหญ่วัดมาลุมบ้านมาลุมโรงเรียนบ้านมาลุมโรงเรียนใหญ่ๆเลย
อืม ครับครับครับ
ห่างจากนี้ไปก็ประมาณ2 กิโลครึ่งนะครับ
ครับ
ห่างจากตัวอำเภอโนนสูงมาก็18 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชมาอาจจะอยู่ที่46 กิโลเมตรนะครับ แปลงที่2นี่จะโค้งนะครับโค้งตามถนนนะฮะดูภาพมุมสูงของเราได้นะครับรูปแปลงที่ดินก็ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะฮะเนื่องจากหน้ากว้างเป็นร้อยเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
3 ไร่ 1 งาน 59 ตารางวาเช่นเดียวกันนะครับ2แปลงรวมกันน่ะเนื้อที่จะอยู่ที่6
ครับ
ไร่ 3 งาน
6 ไร่ 3 งาน 18 ตารางวาครับผม
18ตารางวานะครับเดี๋ยวจะให้ชมแนวเขตของแปลงที่2นี่นะครับจะเป็นในส่วนของแปลงที่2นะครับ จะเห็น ถุงสีขาวๆนะครับปักไว้ตรง จะมีเสาคอนกรีตนะครับเป็นหลักโฉนดนะครับอยู่ติดกับเสาคอนกรีตนะครับที่ทางเจ้าของได้มีการรังวัด แล้วก็
อ่า
ปักเสาคอนกรีตไว้ให้นะครับจะได้ รถไถนะครับจะได้ไม่โดนหลักโฉนดหลุดหายนะฮะหลักโฉนดยังอยู่ครบนะฮะมีการรังวัด
ครับครับ
แนวเขตที่ดินไว้นะครับค่อนข้างที่จะเรียบร้อยและชัดเจนนะครับ นี่นะครับจะเป็นในส่วนของ แปลงที่2ของเรานะครับโค้งตามถนนนะครับ
ยังไม่สุดนะฮะ
ยังไม่สุดนะครับด้านนู้นนะครับตรงไปด้านหน้านะครับ
ครับ
จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ
ก็แสดงว่าตรงนี้มีไฟฟ้าประปาพร้อมเลยเนาะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีใช่ไหมฮะ
ใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ส่วนน้ำเนี่ยเขาก็จะขุดสระเก็บน้ำ
อ๋อ ครับ
ในช่วงฤดูฝนเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งแบบนี้แหละ
อ๋อ
น้ำใช้ทำการเกษตรได้ตลอดนะฮะมีสระน้ำขุดสระน้ำไว้ใช้ได้
ครับ
ทำไมถึงขุดสระน้ำไว้ใช้ได้คุณดูดิน
โอ้โห
นี่นะฮะดิน
ดินออกไปทาง
อันนี้ ดิ
เหนียวๆนะ
นร่วนดินเหนียวเหนียวเลยออกเหนียวเหนียวเลยเก็บน้ำได้ดีนะฮะ
สุดยอดอย่างนี้แสดงว่าคนที่มีความฝันอยากจะสร้างเป็นบ้านสวนทำโคกหนองนาทำไร่นาสมมติทำได้หมดเลย
นี่นะ ทำได้ทั้งหมดนะฮะ
เพราะว่าขุดลอกทำเป็นโคกหนองนาได้แน่นอน
ขุดโคกหนองนาได้นะครับดินเก็บน้ำได้นะครับเห็นความอุดมสมบูรณ์ของดินก็คือเห็นอะไรไหมฮะ
ครับ อ่าฮะ
นี่เขาเรียกว่าธรรมชาติแบบไม่ต้องใช้สารเคมี
ครับ
ขุยไส้เดือน
ขุยไส้เดือน
<laughs> บ้านผมเรียกขุยไส้เดือนนะเป็นไส้เดือนธรรมชาติไส้เดือนแดง
โอ้ โอ้
ที่ใช้สลายตอซัง
ครับ
เขาก็จะถ่ายมูลของเขาออกมาเป็นปุ๋ย
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับแบบนี้เลยนะฮะ
โอ้อันนี้แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอน
แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์แสดงว่าไม่มีการใช้ยาดูดซึม
ครับ
ไม่มีการใช้สารเคมีนะฮะแบบนี้นะฮะนี่ของเราแนวเขตของเรานะครับจะมาสิ้นสุดบริเวณนี้นะครับตรงไปจนถึง เสาคอนกรีตด้านในนะครับ
อ่า ครับ
แปลงนี้จะอยู่ใกล้กับเพื่อนบ้าน
โอ้มีเพื่อนบ้านอยู่แล้ว
มีอะไรก็ไปไหว้วานเพื่อนบ้านได้
ไม่เปลี่ยวแน่นอนไม่เหงาเลยตรงเนี้ยมีเพื่อน
ไม่เหงา ใช่ครับ
ดูจากถนนนะสัญจรไปมาเนี่ย
อาจจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านมาสักหน่อยแต่ก็ยังมีเพื่อนบ้านมาสร้างบ้านสวน
ครับ สำหรับบางท่านเขาก็ชอบบรรยากาศที่แบบสงบไงแบบนี้เลยอ่ะ
แบบนี้มาอยู่อย่างสงบได้นะครับน้ำไม่ท่วมด้วยนะฮะดูจากตอซังข้าวเนี่ยจะไม่มีร่องรอยของน้ำท่วมนะครับยังสามารถที่จะเก็บเกี่ยวข้าวได้
ครับ โอ้อย่างนี้
ข้าวไม่เสียหาย
ไม่เสียหาย
แล้วก็ท่านใดที่อยากจะ หาคนงาน
อ้าว
ติดต่อเพื่อนบ้าน
ครับ
ให้ช่วยหาคนงานในหมู่บ้านให้หน่อยหรือง่ายที่สุด
ครับ
วิธีการหาคนงานในหมู่บ้านหารถ แมคโคร
ครับ
หารถไถ
ครับ
ไปหาผู้ใหญ่บ้าน
โอ้จบเลย
ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกบ้านด้วย
โอ้โหครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับพอดีผมมาซื้อที่ตรงนี้ไว้เนาะ
นั่นแหละครับ ง่ายๆนะฮะวิธีการติดต่อ
โอ้โหสุดยอด ครับ
เรามากับปากอย่าไปกลัวนะฮะชาวบ้านนิสัยดี
อืมอ๋อ ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะยินดีต้อนรับเราเพราะเราไม่ได้เป็นลูกบ้านเขามาฝากเนื้อฝากตัวหารถแมคโครให้หน่อยหารถไถให้หน่อยหาคนงานให้หน่อยแบบนี้ได้ทั้งหมดท่านใดที่อยากจะ
ครับ ท่านผู้ชมที่
ออกมาจากเมืองหลวงออกมาจากเมืองกรุง
นี่ ครับ
มาใช้ชีวิตแบบ slow life
จากเมืองกรุงกรุงเทพมหานครเนี่ยเท่าไหร่
จากกรุงเทพมานี่ก็ประมาณ290กิโล
290 กิโล
โดยประมาณนะครับ
ครับครับ
เข้าออกได้หลายช่องทาง
อือฮึ
ผ่านตัวโคราชมานะครับผ่านตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณ46กิโลนะฮะ
ครับ
ถ้าวัดจากสารกลางมาก็ประมาณสัก55กิโล
ครับ
นะฮะท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถที่จะ ทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับเราจะมีพิกัด
ครับ
ทิ้งไว้ให้นะครับแปลงนี้ก็เนื้อที่เท่ากัน
เนื้อที่เท่ากัน
3 ไร่1งาน59 ตารางวา
59 ตารางวา
ขายยกแปลง 450,000 บาท
ครับ
เฉลี่ยไร่ละ 130,000 กว่าบาทนะครับนี่นะครับ แนวเขตด้านหลังนะครับชัดเจนนะครับแปลงด้านข้างเราจะมีการฝังเสาคอนกรีตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับของเราก็รังวัดตรวจสอบแนวเขตไว้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน
ในส่วน
เจ้าของที่ดินน่ะ
ครับ
อยู่ที่จังหวัดนครปฐม
ครับ
ซื้อไว้ ไม่ได้ทำประโยชน์
ครับ
ปัจจุบันก็ให้ชาวบ้านเขาทำกินไป ไม่มีปัญหาเรื่องสัญญาเช่าต่างๆ
ไม่มีครับ
สามารถซื้อขายเปลี่ยนมือได้ตลอดนะครับ
ครับ
ช่องทางการติดต่อพวกเราจะเป็นเบอร์โทรศัพท์
ครับผม
เบอร์
0814133164
ID Line
ID Line ก็จะเป็น @pakin999 นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ @ นำหน้าและตามด้วย PAKIN 999ครับ
999ท่านใดที่ต้องการติดต่อทีมงานของเรานัดหมายดูที่ดินแปลงนี้นะครับหรือจะวิ่งเข้ามาดูตาม
อืม ครับ
GPS ก็ได้นะครับ
แล้ว
เราจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีพิกัด
ครับ
ไว้ให้ใต้คลิปสามารถกดเข้าดูได้เลย
หรือ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีความประสงค์มีความปรารถนาอยากจะให้เราช่วย ขายฝาก
ช่วยขายจะฝากขายบ้านฝากขายที่ดินนะครับต้องการใช้เงินมาหมุนเวียนในธุรกิจของท่านสามารถติดต่อสอบถามทาง
ครับ
ID Line หรือทางโทรศัพท์นะครับได้ทั้งหมดนะครับ
ครับผม
เรายินดีที่จะช่วยท่านทำการตลาดให้
ครับ
ถ้าไม่ไกลเกินไป
ครับผม
ราคาไม่สูงเกินไป
ครับ
เรายินดีที่จะช่วยนะครับติดต่อพวกเราเข้ามาได้นะครับ
ครับผม
สำหรับท่านใดที่จะเดินทางมาผมฝากเรื่องหนึ่ง
เออ
แปลงนี้
ครับ
การดู GPS อาจจะ
โอ้โห
อาจจะลำบากนิดนึงนะถ้าท่านใดดู
จริง
GPS วิ่งตาม GPS อย่างเดียวไม่ได้นะ
ใช้ GPS นำทางอย่างเดียวต้องบอกว่ายังไม่พอ
ไม่ต้องดูด้วยต้องดูพื้นที่ก่อนว่า GPS น่ะ ให้เราเข้ามาตามถนนหรือเปล่า
ครับ
แปลงนี้เข้าได้2ทางเข้ามาทาง ถนนเลียบคันคลองเนี่ยอาจจะดูไกลหน่อย
ครับ
ประมาณสัก2 กิโล ถนนเลียบคันคลองนะฮะแต่ถ้าเข้ามาทางตัวหมู่บ้านหนองนา
ครับ
ก็จะต้องผ่านตัวหมู่บ้านมาตามถนนคอนกรีตนะฮะ เลี้ยว มาแล้วก็ข้ามคลองมานะฮะข้ามคลองมาเข้าได้2ทางนะผมแนะนำให้เข้ามาทางตัวหมู่บ้านเพราะเป็นถนนคอนกรีต
ครับ ครับ ครับผม
เลี้ยวข้ามคลองจะมีเขาเรียกว่าฝายน้ำล้นสำหรับข้ามคลองบริเวณนั้นจะใกล้กว่า
ครับ
ท่านใดที่สนใจนะครับก็ ติดต่อนัดหมายนะครับหรือจะมาดูที่ดินเองได้นะครับ
ครับผม
ผ่านตัวหมู่บ้านหรือจะให้เรา พามาดูก็ได้จะง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับปักหมุดมาที่
ครับยินดีครับยินดีครับ
วัดหนองนา
วัดหนองนาครับ
อยู่ถนนลาดยางด้านหน้าห่างจากนี้ไปประมาณไม่เกิน2
ครับ
กิโลเมตร
ครับผม
คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง
ครับ
YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ